มดเต็มตัวแล้วครับ อุ้ย กำลังเอามาใส่แล้ว สวัสดีครับเชฟใหญ่ไม่เข้าครัวแล้วก็ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะผมจะมาลองทำ ที่เลี้ยงไข่มดแดงนะ ซึ่งเป็นที่นิยมกันตอนนี้นะครับการเลี้ยงไข่มดแดงซึ่ง นอกจากที่จะเราจะเลี้ยงจากต้นไม้นะเราก็จะมี โรงเรือนหรือว่าโรงเรือนชั่วคราวที่จะมาเลี้ยงมันนะนี่จะเป็นรังหมัดรังของมันนะครับที่ดูตาม ยูทูบ ประมาณจะมาลองทำดูว่าจะเป็นเหมือนเขาไหมนะครับพอดีผมมีโครงไม้เก่าอยู่แล้วนะ นี่ครับก็จะมาดัดแปลงหน่อยใส่ตะข่ายเข้าไปเนี่ยครับ เป็นตะข่ายยางแล้วก็ผมมีตะข่ายเหล็กอยู่ผมจะใส่ด้านล่างด้วยนะ ก็จะเอาแบบของที่เรามีนะฮะไม่ต้องไปซื้ออะไรมากมายนะซื้อแต่ขวดโหลแล้วก็เป็นเคปเป็นทายนิดหน่อยนะ จะมาตีนะ ตอนนี้ผมก็จะได้ ตัวโรงที่จะ เลี้ยงแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นขั้นขั้นตอนการเจาะ ที่จะ วางทำเป็นรังไข่ของมันแล้วก็ ต่อไปขั้นตอนต่อไปผมก็จะไปเอา มดแดงมาลองใส่ดูว่ามันจะอยู่ไหมนะครับ เราได้ขวดโหลมาอย่างนี้นะเราจะเจาะรูผมจะเจาะรูที่ฝาก่อนเพื่อที่จะ นำฝาเนี่ยไป ยึดกับ ตัว โครงที่เราจะเลี้ยงนะเนี่ยครับ จะใช้เคเบิลไทยึดไปติดไว้แล้วก็ภายในขวดโหลก็จะเจาะรูนะฮะเพื่อเป็นที่ระบายอากาศด้วยนะ ก็จะมีรูที่จะให้มดเข้าออกนะผมจะเจาะไว้ตรง นี้แล้วกัน จะเปิดรูไว้ให้สำหรับเวลาเขาเข้าออกเนี่ย โอเคครับเนี่ยครับลักษณะรูที่เราเจาะเราจะมีรูเพื่อจะให้รู ระบายอากาศนะ ตามมุมนะสักสี่ห้ารูนะครับนะตรงกลางก็สี่ห้ารูแล้วก็จะมีรูที่จะให้มดเข้ามดออกนะ ตรงนี้นะครับนะจะมีทั้งหมดลองสองโหลก่อนนะว่าจะเป็นอย่างไรครับ นี่ทำเป็นรังมันนะครับติดอย่างนี้นะ นะครับ นะผมก็จะหมุนอย่างนี้ เป็นรังรังเทียมนะเรียกว่ารังเทียมนะนี่ครับ อย่างนี้แหละ แล้วก็อีกมุมหนึ่ง เดี๋ยวลองแค่สองรังก่อนนะครับว่า จะเป็นอย่างไรจะได้ผลไหมอะไรยังไง โอเค อันที่สองนะ สูงอย่างนี้นะ มันจะมีรูเข้านะ เราจะไปเอามดแดงมาใส่ลองดูมันจะอยู่ให้เราหรือเปล่านะครับแต่ว่าเราก็จะมี ขวดนะ ใส่น้ำ นะครับ ไอ้นี้นะ เพื่อไม่ให้เขาหนีไปนะครับ ผมจะลองดูก่อนนะว่าแต่ที่จริงตามจริงแล้วต้องเป็นขวดที่ใหญ่กว่านี้นะเพราะว่าบางทีเขาตกตัวที่จะ อ่าออกไปได้นะเพราะมดเขาค่อนข้างฉลาดเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะลองแบบนี้ก่อนนะ ขวดแบบนี้นะ ก็เอาของที่เรามีนะครับไม่ต้องไปซื้ออะไรมากมายนะเพราะว่าเราแค่ทดลองนะ เนี่ยครับผมจะเอาน้ำมาเติมแล้วผมจะเอาเปลวมดมาใส่ ต้นไม้นะเนี่ยรังใหญ่มาก
G.
สามรังนะน่าจะพอดีนะ อู้ไป รังไข่ด้วยนะ สอง สาม ไปแล้วพอแล้ว เอาแล้วครับไปแล้วไปแล้ว หมดเต็มตัวแล้วครับ อุ้ย ขับลังเอามาใส่แล้ว มีไข่ด้วยนะ นะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าเขาจะอยู่ให้ไหม เอามาทั้งรังนี้เลย โอ้ย ลองดูลองดูนะ ครับวันแรก วิธีการเอามดแดงไว้ โอ้ทรมานมาก มดกัดเต็มตัวเลย เราเอารัง มดแดงนะไปหารังมดแดงมาแล้วนะมาใส่ไว้นะ ก็สังเกตดูนะปัญหา เจอปัญหาละนะครับ ขวดที่เราใส่น้ำนะมันเล็กเกินไปนะ คือความกว้างมันไม่ได้เขาก็ฉลาดนะเขาจะต่อตัวกันเห็นไหมนะเขาจะต่อตัวกันนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยให้ให้เพื่อนฝูงนะให้เพื่อนฝูงของเขาเนี่ย ออกมาได้นะงั้นเราต้องเปลี่ยนเป็น อ่าโถน้ำใหญ่ๆนะ คิดว่าจะเปลี่ยนตัวนี้นะลองดูนะครับว่าจะแก้ปัญหาได้ไหมนะ คือถ้าขวดเล็กเกินไปเนี่ยครับนะครับเขาต่อตัวได้นะ แบบนี้นะครับไม่โอเคนะจะเปลี่ยนนะครับ ครับนี่ครับจะเปลี่ยนเป็นถังใหญ่แบบนี้ลองดูนะแก้ปัญหาลองดูนะครับน่าจะโอเคกว่านะครับ อ่าผมจะ อ่าทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ เพราะว่าให้ใบไม้มันเหี่ยวมันแห้งไปเองนะ เดี๋ยวรังมันจะแตกมันก็จะหาที่อยู่ใหม่นะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ในโหลที่เราเตรียมไว้ให้นะครับเนี่ยใบไม้ยังสดๆอยู่นะครับ มันก็ยัง อ่ามีที่อาศัยอยู่นะ แต่ว่ามันก็เริ่มเข้ามาสำรวจแล้วล่ะครับนะ ตอนนี้ใบไม้รังเก่าที่เราเอามามันก็ยังไม่ได้แตกนะเนี่ยครับมันก็จะเริ่ม อ่าเข้ามาสำรวจรังใหม่ที่เราทำไว้ให้นะครับ วิธีการให้อาหารก็ให้พวกน้ำแดงน้ำหวานอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็พวกแมลงจิ้งหรีดตั๊กแตนอะไรต่างๆนะครับ หรือพวกกระดูกไก่ปลาห้งปลาแห้งอะไรต่างๆ ก็มาให้ได้นะครับ ส่วนจะออกไข่ไหมหรือมีปัญหาอะไรไหมเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกรอบนะครับ ครับจะมาอัปเดตการเลี้ยงมดแดงคอนโดนะครับ ใบไม้เริ่มเหี่ยวแล้วครับ หลังจากที่เราเอามาไว้ประมาณสองอาทิตย์นะครับ ครับนี่ครับเริ่มเข้ารังแล้วนะครับ เข้าคอนโดที่เรา ทำรังเทียมไว้ให้แล้วครับเนี่ยครับโอ้โหเข้าเต็มเลยครับ ตอนแรกหวั่นใจว่าจะไม่เข้านะ ตอนนี้เข้าแล้วนะฮะ เข้าเยอะมากรังนี้นะฮะ ใบไม้เริ่มแห้งแล้วแต่ยังไม่ได้เอาออกนะครับ นี่ก็เป็นอาหารที่เราเลี้ยงนะครับ เป็นน้ำหวานน้ำแดงน้ำเขียวอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็พวกมะลงแมลงเอาให้ได้นะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ เข้าแล้วถือว่า ประสบความสำเร็จไประดับหนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวจะขยายรัง ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกรังหนึ่งนะครับว่าเข้าไหมนะครับ อ่านี่ครับรังนี้เข้านะครับ แต่ว่าไม่เยอะเท่าฝั่งโน้นอาจจะเป็นเพราะแสงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าฝั่งนี้แสงจะจ้ากว่าฝั่งโน้นนะครับ อ่าก็ถือว่าเข้านะครับ ก็มีอะไรนะไข่ผากนะภาคอีสานเขาเรียกไข่ผากนะ มีไข่เล็กๆนะครับ เข้ามาแล้วครับ โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ
น้ำปูร้าตราเชฟใหญ่ สะอาดปลอดภัย ใส่ใจทุกครัว นัวทุกขวด